สวัสดีครับ วันนี้ DRMK Advanced RC ก็จะเป็นการแนะนำตัวโมดูล Single Bracket นะครับ หรือแป้นหูช้างนะครับ สำหรับตัวแป้นหูช้างเนี่ยก็จะอยู่ในแท็บ Column and Wall นะครับ จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นหน้านี้ Slab and Beam หน้าที่สองจะเป็น Column and Wall นะครับ สำหรับตัว bracket แป้นหูช้างตัวนี้เราจะใช้วิธี เอส ที เอ็ม นะครับ หรือ Strut and Tie Model นะครับ อันนี้ก็ <laughs> เป็นความสนใจส่วนตัวของผม แต่ว่าก็เป็นเนื้อหาที่เราสอนอยู่ในวิชา Building Design นะครับ ก็เลยลองเอามาทำอยู่นะครับ ถ้าเพื่อ จะให้เห็นว่าเอ๊ะมันมีเปรียบเทียบกับถ้าเป็นออกแบบโดยวิธี Classical Method ตามที่มีอยู่ในตัว อาร์ ซี เอส ดี เอ็ม เนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไรด้วยนะครับ มาคลิกลองกันดูนะครับ โดยวิธี Strut and Tie Method เนี่ยเราก็จะ คิดว่าโครงสร้างเราเนี่ยประกอบไปด้วยโครงสร้างที่เป็นท่อนๆมาต่อกันคล้ายๆกับ truss นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีท่อนที่เป็นท่อนที่รับแรงอัด แล้วก็ท่อนที่เป็นรับแรงดึงนะครับ อย่างที่เห็นในรูปตัวนี้นะครับ การใส่ข้อมูลนี่ก็จะให้ใส่เป็นกำลังวัสดุเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีกำลังคอนกรีต กำลังของเหล็กเสริมแล้วก็เหล็กปลอกนะครับ ส่วนน้ำหนักบรรทุกที่ใส่เนี่ยก็จะเป็น วี ยู แรงเฉือนในแนวดิ่งนะครับ แล้วก็แรงในแนวราบ แล้วก็สามารถที่จะติ๊กเลือกด้วยว่าจะใช้กฎว่าแรงในแนวราบเนี่ยจะต้อง อย่างน้อยๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงในแนวดิ่งหรือเปล่านะครับ <laughs> บางคนอาจจะอยากใช้บางคนไม่อยากใช้อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ตามกติกาเขาก็จะมีระบุไว้อยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นขนาดของตัว bracket นะครับ ซึ่งก็จะมีการใส่ตัว ข้อจำกัดเอาไว้ด้วย บางถ้าเผื่อผู้ใช้ใส่ขนาดที่มันผิดปกติจริงๆ ก็จะไม่ยอมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่ามันจะเป็นขนาดที่ระบุไว้ตามมาตรฐานนะครับ จากนั้นก็จะมีเหล็กเสริมก็จะมีเหล็กเสริมหลักแล้วก็เหล็กปลอกนะครับ โดยวิธีการคำนวณเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นตัว strut แล้วก็ตัว tie ตัว strut นี่ก็จะแสดงเป็นเส้นประสีแดงนะครับ ส่วนตัว tie หรือเส้นดึงเนี่ยก็จะเป็นเส้นทึบสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีตำแหน่งของ node นะครับ A B C D แล้วก็จะมี A dash D dash นะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยเราก็จะคำนวณแรงที่เกิดขึ้นในตัว strut พวกนี้นะครับ แล้วก็แรงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีผลต่อขนาดของตัวท่อนแต่ละท่อนด้วยนะครับ แล้วพอแรงเนี่ยเราก็จะคิดว่ามันจะอยู่ที่กึ่งกลางของท่อน เพราะฉะนั้นพอขนาดของท่อนมันเปลี่ยนแปลงไป ก็จะส่งผลให้กับแรงที่เกิดขึ้นมันเปลี่ยนไป เพราะว่าตำแหน่งมันเปลี่ยนมุมจะเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ เพราะนั้นการคำนวณเราก็จะมีการวนรอบนะครับ มีการ recalculate ด้วยนะครับ เพื่อปรับให้มันแม่นยำขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็จะทำประมาณ หนึ่ง รอบนะครับ recalculate หนึ่ง รอบพอ นะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยมาดีไซน์นะครับ ดีไซน์เนี่ยจะประกอบไปด้วยของตัวท่อนดึงเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบว่าต้องใช้เหล็กเสริมเท่าไหร่ ส่วนท่อนอัดเนี่ยก็จะเป็นการเช็คว่า stress ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เกินจากกำลังของมันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะนั้นเราก็ต้องโอเคออกแบบให้ผ่านทั้งหมดซะก่อน แล้วก็มีปุ่ม load save สำหรับบันทึกข้อมูล แล้วก็นำเข้าข้อมูลเหมือนปกตินะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม report เพื่อจะดูรายการคำนวณได้ก็จะมีอยู่ สาม หน้าด้วยกันนะครับ ก็จะมีการแสดงเป็นแรงด้วยนะนะครับต่างๆ ตามวิธี Strut and Tie ซึ่งผมว่ามันเท่ดี <laughs> แล้วก็อ่ะสิ่งที่แตกต่างกันถ้าเทียบกับวิธี Classical Method ก็คือตัว tie ตัวนี้นะครับที่จะมีเพิ่มเข้ามานะครับ ก็เหมือนกับเปลืองแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะทำให้แรงต่างๆเนี่ยมัน interlock กันได้ดีขึ้นนะครับ น่าจะทำให้ตัว bracket ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรับแรงที่ดีขึ้นได้นะครับ โดยการเพิ่มไอ้ตัวนี้เข้าไปนะครับ เท่าที่ดู เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม print แล้วก็เลือก พี ดี เอฟ Creator เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ print อันนี้ถ้าเร็วไปท่านก็กด slow ได้นะครับ แต่ลูกศิษย์ผมมักจะชอบกด หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ <laughs> เอาแบบเร็ว <laughs> เด็กสมัยนี้ <laughs> ผมก็โอ้อุตส่าห์พูด มันไปกดเร่งความเร็วสิ บางคนกด สอง เอ็กซ์ เลยนะครับ Merge all นะครับ แล้วก็ continue แล้วก็ save นะเราก็จะได้รายการคำนวณขึ้นมานะครับจะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นรายการคำนวณที่อุตส่าห์ทำตารางเนี่ยนี่ไม่ใช่ทำง่ายๆนะเนี่ย <laughs> โอเคสำหรับ Single Bracket ก็จบประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ